ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคย ซึ่ง วันนี้ผมก็จะมาเล่น Gourdy ที่ทำ quest ตั้งแต่ห้าวันแรก ผมได้ในสามวันแรก โอ้ลืมกด skill ไม่เป็นไร ผมได้ตอนสามวันแรก แล้วก็ได้นี่บางครั้งเราอาจจะเป็นต้องช่วยคนอื่น เก้า เชล ขอโทษด้วย แหลกเมื่อกี้แหลก มันแหลกมันแหลกเวลาอัดคลิป stamina พวกเราน้อย skill ให้ตรงนี้ จริงๆผมไม่ได้จะทำ quest กดทำไมเนี่ย หลังจากที่ผมอัดคลิปสเปาเสร็จปุ๊บตาต่อมาที่ผมก็ผมก็ไปเล่นตาต่อไปเลย ซึ่งตาต่อไปก็คือตาที่ทุกคนกำลังดูอยู่นี่แหละ อัดคลิปสเปาเสร็จผมอัดคลิปนี้ต่อเลยนะก็ ผมก็เลยจะพูดคล้ายๆกับคลิปตอนเล่นสเปาหน่อย คลิปมีเครื่องนั้น ไม่มีใครมาใช่ปะ โอเคตอนที่ โหดสุด เมื่อก่อน V มันบวก V นี่หว่า แถมยังวิ่งไวยัตต้าเวอร์ชันอัปเกรด อ่ะฮะ เราก็จะเร็วตามไปทำให้เราตั้งตัวได้ทันร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะหวังว่าทีมมันจะไม่ลำบากเหมือนตอนที่ผมเล่นเป็นสเปาอะ อันนั้น โอ้ ต่างคนต่างแย่งเครื่องโอ้ สวัสดีป๊อปปี้ เดินไป ฮะ ผมไม่ใช่ distractor ผมไม่ใช่ distractor ผมไม่ใช่ distractor มันปั่นก็ดีล่อก็ดี เล่นได้หลายงานเลยแถม skill มันก็ยัง support ดีต่างหาก ทำเป็นว่ามันกลายเป็นตัวละครที่ครบทุกด้านเลย แถมสุดสุดทุกด้านด้วย ถือว่าทีมทีมโอเคอยู่ เทปถึงถึงอะถึงถึงจริงด้วย ผมเอาเครื่องนี้เอาเครื่องนั้นดีกว่าเครื่องนั้นน่าจะยากกว่า เพื่อนเอาเครื่องนั้นไป โน้นโน้นโน้นเครื่องโน้น เออเครื่องโน้นเอาให้ อุตส่าห์จะให้เครื่องนี้นะมันง่ายกว่า เอ้ยผมก็ยังได้ตังค์ด้วย จี ที อี โหโคตรเร็วเลยอะ ทีมโคตรดีโคตรเร็วเลยเมื่อกี้ ชั้นนี้ผ่านโคตรเร็วเลยโห ซึ่งแน่นอนครับตัวโปรดของผมก็เป็นตัวนี้แน่นอน การ์ดจะมาบังจอทำไมเอ่ย ตัวโปรดของผมก็ต้องเป็นน้องคนนี้แน่นอนครับทุกคน โอเค แน่นอนตัวโปรดผมต้องเป็นน้องตัวนี้ มันโหดมาก เป็นเมตาตอนนี้ด้วย ตามที่พี่ไอเฟิลบอก คือแค่ผมเห็นหน้าผม ผมก็ไม่อยากจะพลาดมันเลย ไม่รู้ทำไมว่าชะตากรรมมันบอกให้ ให้ผมรีบ ผมจะต้องไม่พลาดตัวนี้หลังจากที่ผมพลาดทุกตัวละครอีเวนต์ โบเบตเล่นไม่ทัน บาซี่ดวงไม่มา และตอนนั้นก็ยังใช้บล็อกเทนอยู่เลย ก็เลยไม่ได้ ได้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้องผมได้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ได้นะ พอมาคราวนี้ผมจะไม่พลาดเด็ดขาดถึงแม้ตอนนั้นผมจะไม่รู้ว่าทำอะไรได้ สุดท้ายเขาก็ไม่ทำให้ผมผิดหวัง ไม่มีใครกันเครื่องนี้ใช่ไหม เสร็จผม ทำไมผมถึงกดไม่โดน เฮ้ย เมื่อกี้กดไม่โดนจริงเหรอ มาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอะไร อะไรนะ โรเจอร์เล่นโป โปว่าไปอย่างอันนี้โรเจอร์เล่นโป ชิมเล่นโป เพราะว่าชิมโป แล้วก็ชิมเล่นโป แล้วก็โป โรเจอร์เมื่อกี้เห็นนะว่าทำอะไรเห็นนะเห็น ไม่ใช่คนนี้ ไม่ใช่คนนี้ ชื่อ นี่นี่นี่ไอคนนี้ ผมจำชื่อได้ นำนำนำ นำนำนำ โอ้ โดนกัดโง่เลย ผมรู้เลยว่าเขาฆ่าตัวตายตัวใหญ่ ผมก็เลยจะไปโดนกัดโง่ ไม่แน่ใจว่าคิดอะไรเหมือนกัน ผมว่าอีเวนต์มันน่าจะใกล้ไปแล้วเขาจะไม่ได้เลย มันเป็นของผม you and me go away go away ชิล ทีนี้ผม เชลลี่เข้าผมต้องช่วย ผมคิดว่าผมไม่ควรมาทางนี้ ย้อนทางกลับไป เชลลี่หาเรื่องอีกแล้วเหรอ เชลลี่โกเว เออ ผมก็เลือดเหลือแค่หนึ่งก็ยังจะมาช่วยเพื่อนอีก เพื่อน ปึ๊บ โอเค แหลกเลยเมื่อกี้ เยอะตรงไหน แต่ก็ถือว่าเกือบเพิ่มมาหนึ่งดาว ยังไงไรบวกไฟดับ โอ้โห ฆ่าผมเถอะ ถ้าจะขนาดนี้ <laughs> ผมเห็นอะไร ผมเห็นตัววิ่งช้าปั่นเครื่อง สปีดนู่นปั่นช้า ก็ถือว่าดีละ จังงอยไลเดินผ่านมาทางนี้พอดี รถกว่าแข่งกันไหม แบนเหรอ แบน ไหนแบน แบน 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 โอเค เฮ้ย ขอโทษนะเพื่อน ไม่รู้ว่านายมาทางนี้ ผมมาเจอกับจอยไลท์ตอนนี้พอดี มัน มันตามผมไม่ทันหรอก มันตามผมไม่ทัน ผมไม่น่ากลัวดิ ถ้าผมยังไม่อยากขาดเพื่อนผมต้องไปช่วยเขา เพื่อน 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 เพื่อนปลอดภัยไหม ตอนนี้เพื่อนผมเป็นไงบ้าง โอเค เพื่อนผมยังโอเค ข้าง เขาได้ super speed เทป ผมรีบปั่นเครื่องกลางเลย เครื่องกลางเลย ฮะ ยูซีเรียส เพเบิล เอ้ย สเปา สเปา ไม่ใช่เพเบิล พูดผิด พูดผิด ป๊อปอืด เฮ้ย เดี๋ยว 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 ไม่ อย่า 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 สเปา อย่าทำอย่างนี้ เออ นี่ อ่าฮะ สเปา แค่ทวิตเตอร์กากๆตัวหนึ่ง ทำไมผมจะรอดไม่ได้จริงไหม เขา เขาเข้าใกล้ผมมากไปหน่อย กี่ตัวเห็นผมวะเนี่ย โอ้ย เดินติดคน ไม่เอา ผมจะไม่ยอมจบอย่างนี้ ผมจะไม่ยอมจบอย่างนี้ ขอบคุณ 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 ไม่เข็ดเว้ย ไปรอดต่อ เพื่อนเอาตัวนั้นไป ผมเอาสเปา เออ แยกกันคนละทาง อ้าวเพื่อน เดินสวนทางกันเพื่อน เพื่อนไม่มีวิชาในการโจ๊กเหมือนผม วิชาในการโจ๊กไปติดอะเพื่อนไม่มี เอ้ย ผมต้องช่วยไอ้หมอนี่ พอแล้ว ผมพอแล้ว ผมจะไม่ช่วยใครอีกแล้ว โดนตีโง่ๆเพราะว่าช่วยคนมากไป เออ เออ ของโคตรดี ของที่ชีวิตนี้ผมไม่คิดจะแตะมัน ระดับ ลืมกด skill เขาเดินต่อ เขาเดินต่อ ฮึบ หลบเลย ตอนนี้ผม โอเค เราจะทำเครื่องนี้ ใช้ไปเลย ผมโดน และทำให้ตอนนี้ผม skill check จะค่อนข้างเล็ก ช่วยได้อยู่ เฮ้ย ทำไรอ่ะ เขา warp อย่าเดินต่อก็พอ ขอแค่นี้ เขาไม่เดินต่อ แต่ผมเนี่ยเดินต่อ ไปเลย เคลียร์ทาง ใครเดินขวางทางนี้เคลียร์ให้หมด ฮัลโหลเจมส์ผมโดนเกรียน แล้วก็ชิมเล่นโปร เขาเดินต่อ เขาเดินต่อผมเดินติด ไม่ได้เล่นนานแล้วกากลงเยอะเลย อย่าช่วยคนมากเกิน ไม่ช่วยหมอนี่หรอก ไอหมอนี่ถ้าเขาไม่รีบ ผมรู้เลยว่าเขาวิ่งช้า ขอบคุณมากแดนดี้ ทีนี้ก็หนีเพเบิลได้สองต่อ เชลลี่ฟอร์ซิเลียน มาที่ผม แล้วก็จบเครื่องนี้ ถ้าผมไม่ตายก่อน ผมคิดว่าผมน่าจะไปได้ไกลกว่าสเปา ถ้าผมได้ยา ผมคิดว่าผมน่าไปได้ไกลกว่าสเปาชัวร์ นี่ผมผลาญยาคนอื่นไปเยอะขนาดไหนวะ อืม ช่วยคน ผมจะตายเพราะช่วยคนเนี่ยแหละ เอาถ่ายรูปนิดนึง เผื่อเอาไปทำปกคลิป <laughs> แล้วเชลลี่อะ โอ้โห เกือบไปแล้วนะเชลลี่ อืม อันนี้ไม่ต้องพูด แล้วเพื่อนผมศูนย์พันแล้วเหรอ เอาเรียบร้อยแล้ว The last case อ๋อไม่ไม่ไม่ The last เอ่อ Pumpkin Pie ผมคือกลัวดีคนสุดท้าย เชลลี่ฟอร์ซิเลียนอีกแล้วเหรอ ไปเอาเครื่องนี้ดีกว่า เครื่องนี้มันง่ายไป ไปเอาเครื่องยากๆดีกว่า โอ้ เชลลี่ฟอร์ซิเลียนไปอยู่ทางโน้นด้วย อย่าเห็นนะ อย่าเห็นนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก อย่าเดินต่อนะ <laughs> อย่าเดินต่อ กันโหลเยมผมโดนเกลียน again เชลลี่ again ใช่เพื่อน เชลลี่ again อ้าย โอ้โห ผมวิ่งฉีกไปโซนอื่นไม่ได้ stamina ไม่พอ โอเค โอเค ได้ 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 ได้ละ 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 เออ เอ็งเห็นได้ไงวะเพื่อน เอ็งเห็นได้ไงวะ เมื่อกี้ผมงง ที่ผมประมาท อัดคลิปแล้วผมประมาทตลอด เชอรี่ เชอรี่ใจเย็น ขอบคุณเชอรี่ เออ หันไป เดินต่อ มันเดินต่อ ว้าย อันนี้ไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวไปทางนั้นไม่ได้คนอยู่ โอ้โห มาเป็นตี้เลย จับตี้ลุมจัดการผม โอเค จบ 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 หาทางสวนไอ้ลูกโป่งนี้ให้ได้ เหนื่อย ช็อกโกแลตช่วยผมได้ ฮึบ ช็อกโกแลต เออ <laughs> เราเจอเล่นโปร ไม่มีอะไรที่พี่ช่วยอะไรได้ อืม เมื่อกี้กดโดนใครบ้างวะ อือ เออ ผมทำลายสถิติสเปาไม่ได้ชัวร์ ว้าย ผมเห็นมันวิ่งไปทางโน้นแล้วเมื่อกี้ผมนึกว่าเขาหันไปแล้ว โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ